โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวจะเชิงเป็นรีวิวดีไหม <laughs> เพราะว่าพอดีผมจะมาชี้แจงนะครับ เรื่องเกี่ยวกับช่วงพากินเนาะนะครับก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับ ซึ่ง ผมจะขอชี้แจงไลฟ์สดเมื่อวานหน่อยเนาะเผื่อใครสงสัยนะครับว่า ทำไมมันหลุดคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันหลุดอาจจะเป็นเหมือนไอ้โปรแกรมแอป DU Recorder แน่เลยที่แบบ ถ้าแบบมันไปถึงจุดที่มันแบบยังไงอะผมอธิบายไม่ถูกถ้ามันไม่ไหวอะ มันจะหยุดอัดผมว่า ไอแอป Omlet อะที่ผมใช้ไลฟ์สดอาจจะเป็นเหมือนแอป DU ก็ได้นะแบบถ้ามันถึงจุดที่แบบมัน เครื่องมันรับไม่ไหวอะมันจะ ตัดเลยก็คือตัดแบบหยุดอัดอัตโนมัตินะครับก็ไม่เป็นไรเนาะนะครับก็ถือว่า มาลงคลิปนี้แทนก็แล้วกันตอนแรกเนี่ยที่ผมไลฟ์เมื่อคืนเนี่ยตั้งใจผมจะเอามาลงเย็นนี้ละสำหรับย้อนหลังก็สรุป ไปเลยครับ <laughs> ไลฟ์ไม่ไลฟ์บินไปเลยแบบไม่ใช่แบบบินเพราะอะไรหรอกนะคือมันบินเพราะว่า ไอตัวโปรแกรมออมเล็ตเนี่ยมันเหมือนแบบหยุดการทำงานไปเลยอะเอาเป็นว่าถ้าอธิบายง่ายๆก็ประมาณนั้นนะอ่ะแต่ไม่เป็นไร อ่ะในวันนี้นะครับก็ หลายคนสงสัยนะครับว่าผมมารีวิวอะไรซึ่ง ถ้าผมยังไม่บอกเนี่ยเพื่อนๆดูออกไหมว่ามันคืออะไร นะครับ นี่ บอกเลยแล้วกันเนาะมันก็คือขาตั้งโทรศัพท์คือที่ผมจะมาชี้แจงนะครับก็คือนับตั้งแต่ part ที่ผมถ่ายตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย เดี๋ยวช่วงพากิน part ต่อไปผมจะลงวันพุธก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่ง ตั้งแต่ part ที่ผมถ่ายเนี้ยเป็นต้นไปผมจะใช้อันเนี้ยในการตั้งถ่ายแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน เปิดกล้องนะครับ มีแสงสะท้อนไฟนิดนึงนะฮะผมเปิดไฟจากตรงนู้น อ่ะเนี่ยผมก็จะเอาโทรศัพท์ตั้งอย่างนี้ พอดีผมเพิ่งสั่งมาเนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยซึ่งวิธีการปรับเนี่ย เราสามารถปรับได้นะเนี่ยครับ ก็คือเราสามารถปรับให้มันสูงขึ้นได้นะครับนี่ ผมเอาอะไรพิงแป๊บนึงเอากล่องมาม่าพิงกัน เห็นไหมเอ่ย อย่าล่วงนะอ่ะประมาณนี้นะครับเนี่ยเราสามารถยืดได้นะครับ นี่ยืดให้มันสูงขึ้นได้หรือเราจะ นี่ให้มันต่ำได้นี่เห็นไหม แต่ส่วนใหญ่ผมจะปรับสูงนะฮะต้องพอปรับผมกลัวหักมากอ่ะพอปรับตามที่เราต้องการปุ๊บเราสามารถ อันนี้ครับแท่นวางเนี้ยเราสามารถเงยได้นะนี่ให้มันเงยแบบ สูงขึ้นหน่อยอ่ะตัวฐานเนี่ยให้มันเงยสูงขึ้นหน่อยนะครับ อ่ะ เริ่มเลยเนาะ อันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องถ่ายนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนี่ ก็จะได้ตามที่ต้องการเนาะเดี๋ยวผมเปิด กล้องหน้า นี่ก็จะถ่ายแบบนี้เลยอันนี้คือ จะเป็น part แรกนะที่ผมใช้ขาตั้งในการถ่ายช่วงพากินนะครับหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วที่ผ่านมาพี่ใช้อะไรตั้งผมขอสารภาพ <laughs> แบบง่ายๆเลยครับ ผมถามว่าผมใช้อะไรตั้งอ่ะเดี๋ยวผมพาดู บ้านผมรกหน่อยนะฮะขออภัย เนี่ยครับเดี๋ยวผมเอาตะกร้านี้ออกก่อน เนี่ยครับผมก็จะมีกระเป๋า เนี่ยผมก็จะเอากระเป๋าเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ครับ อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยฮะที่ผมนั่งเพราะว่าพื้นเนี้ยเป็นพื้นต่างระดับนะ เนี่ยผมก็จะนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตั้งโทรศัพท์เนี่ยผมก็จะตั้งไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ผมก็จะไปเอา กล่องโทรศัพท์อันนี้ครับเนี่ย vivo V7 นะฮะรุ่นที่ผมใช้อยู่นะนี่กล่องโทรศัพท์อยู่นี่ แล้วก็เอาไป ตั้งตรงนี้ครับ นี่ ตั้งตรงนี้แล้วก็ผมก็จะไปหาผ้านะครับ เอาผ้านี้ก็ได้นะเสื้อที่ผมใส่ เนี่ยครับแล้วก็ไปวาง นี่ครับวางนี้เลยแบบ <laughs> ง่ายๆเลยครับแล้วก็เอาโทรศัพท์ เดี๋ยวเปิด เนี่ยตั้งอย่างนี้ครับ นี่เห็นไหม อันนี้คือวิธีที่ผมใช้มาตลอดนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันจะทำแบบให้มันยังไงแบบให้เรื่องได้ราวนะผมก็เลยสั่ง ขาตั้งมาขาตั้งโทรศัพท์อันนี้ผมซื้อสั่งมาจาก Shopee นะครับเพิ่ง ถึงไม่กี่วันเนี่ยนะครับก็ผมซื้อมา ผมจำไม่ได้แล้วกี่บาทเดี๋ยวผมขอดูแอป Shopee ก่อนนะ คือมันมีบวกค่าส่งด้วยไง แป๊บหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวระหว่างเข้าแอปเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ก่อน โอเค เสื้ออันนี้ผมใส่แล้วไอ้ตะกร้าเนี้ยที่ใส่คือเป็นเสื้อที่ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวพอผ้าเยอะปุ๊บผมก็จะเอาไปซักนะฮะ โอเคเดี๋ยวกล่องโทรศัพท์ เดี๋ยวค่อยไปเก็บแล้วกัน เดี๋ยวขอ stop แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอดูราคา ก่อนนะฮะว่าผมซื้อมาเท่าไหร่แป๊บหนึ่ง โอเคมากันต่อนะครับนี่ครับผมสั่งมาเรียบร้อยละ เนี่ยครับผมก็สั่งจาก Shopee มาเนี่ยครับก็คือราคาตัวขาตั้งจะอยู่ที่25 บาทจากปกติ99นะเหมือนราคาลดเหลือ25นะครับแล้วก็บวกค่าส่งอีกก็รวมเป็น60 บาทที่ผมต้องจ่ายซึ่ง25 บาทค่าส่งก็ประมาณ 35 45 55ประมาณ35 บาทนะสำหรับค่าส่งเนี่ยครับผมก็จะสั่งตัวนี้ผมก็สั่งตัวนี้มา โอ้แบบสุดยอดเลยแบบ เหมาะมากเลยฮะที่เอามาทำช่วงพากินนะฮะที่หลายคนขอเนาะว่าพอผมไม่ได้ลงนานเนี่ยเพื่อนๆอาจจะแบบ อยากให้ผมทำอะไรประมาณนี้ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ เพื่อนๆชอบมากอ่ะประมาณนี้ ขาตั้งตอนที่ผมรับมาเนี่ย กล่องมันอยู่นี่ นี่กล่องอยู่นี่ อันนี้คือกล่องบรรจุตัวขาตั้งนะครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะครับ แล้วก็ตอนแรกนะครับมันจะพับเป็นตอนแรกจะพับเป็นอย่างนี้ นี่ครับตอนแรกจะพับเป็นอย่างนี้เลย ตอนแรกผมเอ๊ะมันแกะยังไงผมก็งงอ๋อเริ่มแล้วผมเข้าใจแล้วเดี๋ยวผมเอา มาม่าครับ อุ้ย จะล่วงเอา โอเคอย่าล่วงนะอ่ะเนี่ยครับมันก็จะพับเป็นอย่างนี้เนาะผมก็กางตอนแรกผมงงเอ๊ะมันกางยังไงเนี่ยครับผมก็กางนี้เลย นี่ครับเอ๊ะยังไงอ๋อนี่ถูกละถูกละนี่ประมาณนี้ครับแล้วก็ปรับองศาที่เราต้องการนะครับอันนี้คือปรับความสูงนะ เนี่ยครับปรับความสูงแล้วก็ อันนี้คือปรับ องศาในการอันนี้ครับ ว่าเราต้องการให้ไอตัว รองเนี่ยมัน สูงขนาดไหนผมอธิบายไม่ถูกว่าประมาณนั้นละกัน ผมไอเนี่ยผมเอียงเยอะผมกลัวมันจะหักอ่ะผมก็เลยแบบผมซื้อมาด้วยไงผมก็เสียดาย อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมตั้งให้ดูอีกทีนึงเนาะ อันนี้ถือว่าไม่เชิงว่ามาทำคลิปรีวิวครับมาหรือจะตั้งชื่อคลิปเป็นรีวิวดีผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อคลิปอะไรเอาเป็นว่าผมตั้งชื่อคลิป รีวิวขาตั้งโทรศัพท์เอาประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเค นี่ครับเราก็จะตั้งอย่างนี้เนาะ นี่ เดี๋ยวเปิดวิดีโอ เอา อ่ะนี่ได้ละผมก็ รุ่นเนี้ยกล้องหน้าผมมาถ่ายได้ 1080p นะครับเพราะว่ามือถือบางรุ่นเนี่ยกล้องหน้าจะถ่ายได้ 720p เนาะนะครับแต่โชคดีมากกล้องหน้าผมเนี่ยถ่ายได้ Full HD นะโอเค อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ รีวิวขาตั้งโทรศัพท์นะก็ถือว่าดีกว่าที่ผมใช้กล่องเอ้ยไม่ใช่กล่องดิเป็นกระเป๋าเดินทางแล้วก็เอากล่องโทรศัพท์เนี่ยมาวางเอาโทรศัพท์มาวางบนกล่องโทรศัพท์แล้วก็เอาผ้า รองนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวมันลื่นนะครับแบบสมมุติผมวางเงี้ย สมมติผมวางงี้นะ แป๊บนึง อ่ะสมมติประมาณเนี้ย สมมติ มันพิงสมมตินะข้างหลังมีพิงอยู่นะ มันจะลื่นอย่างเงี้ยครับปึ้มมันก็จะล้มเงี้ยผมก็กลัวว่าแบบ เพราะว่ากล่องเหมือนมันจะลื่นด้วยไงก็เลยแบบ เอาผ้าเนี่ยมาลองนะเพื่อกันไม่ให้โทรศัพท์เนี่ยมันลื่นนะครับแบบเป็นอย่างเงี้ย โอเคประมาณนี้นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะคง ไม่มีอะไรรีวิวแล้วครับก็ถือว่ามารีวิวขาตั้งด้วยแล้วก็มาชี้แจงด้วยเนาะว่านับตั้งแต่ช่วงพากินที่จะลงในวันพุธเนี้ย part ต่อๆไปผมก็จะใช้เนี่ยตั้งในการถ่ายแหละนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานี่ แบบคลาสสิกเลย <laughs> เพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่ได้สั่งขาตั้งไงประมาณนี้เนาะอ่ะ เดี๋ยวปิดคลิปนะครับ เนี่ยผมก็จะเข้าแอปกล้องเนาะ แล้วก็เอาโทรศัพท์เนี่ย ตั้ง นี่ครับแล้วก็ปรับ ให้มันเงยอะครับแบบให้ได้องศาตามที่เราต้องการอะ แป๊บนึงนะฮะ นะครับเราก็ปรับ เนี่ยครับให้ได้องศาตามที่เราต้องการโอเค เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะเนี่ย ดูจากกล้องผ่านกล้องอีกทีเนี่ยครับ อย่างเงี้ยองศาโอเคเลย โอเคอ่ะนี่ครับ กดไลค์ให้เลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวขาตั้งนะครับก็ถือว่า สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งหรือบางทีผมส่วนใหญ่ขาตั้งเขาจะทำมาแบบเอาไว้คนดูหนังอะเนาะสมมุติว่าผมต้องการดูหนังอย่างผมเปิด Netflix แล้วกัน เนี่ยครับ เนี่ยเราก็ดู Netflix ได้เลยอ่ะผมว่าแบบมันสนุกนะ ผมไม่เปิดแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวกลัวโดนลิขสิทธิ์นะฮะเอาเป็นว่า ขาตั้งเนี้ยเหมือนออกแบบมาสำหรับแบบ เอ๊ะเขาเรียกไงอะแบบออกแบบมาสำหรับดูหนังเนาะเพราะว่าบางคนแบบไม่รู้ว่าจะเอาโทรศัพท์แบบพิงไว้ที่ไหนไงเพราะว่าบางทีพิงมันก็แบบรู้สึกยังไงไม่รู้อะก็เลย สั่งขาตั้งมานะครับแบบสมมุติอะผมตั้งงี้ปุ๊บดูหนังแบบ นั่งดูสบายเลยครับพอมีขาตั้งแบบนี้เนาะโอเคแต่ที่ผมซื้อมาเนี่ยไม่ได้แบบเอามาตั้งเพื่อดูหนังนะหรือจะผมจะเอามาตั้งดูหนังก็ได้แต่ผมมีที่ตั้งแบบโอเคแล้วครับผมก็เลยซื้อขาตั้งโทรศัพท์มาเพื่อที่จะมาถ่ายพากิน เพื่อที่จะ มาให้เพื่อนๆรับชมเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะจบไปเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะสำหรับ คลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะซึ่งพรุ่งนี้เป็นคลิปช่วงพากินนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับอ่ะไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย